เฮียอัดหรือยังวะเนี่ย Beware of flying object เราต้องระวังของมันบินด้วย Interact object กด E สวัสดีท่านผู้ชมนะวันนี้เราอยู่ใน Silent Mansion นะครับแม่งวันนี้มาคนเดียวด้วย กูจะช็อกคาคอมพิวเตอร์หรือเปล่าก็ Be quiet when the devil is nearby ครับเมื่อปีศาจอยู่ใกล้ๆก็เงียบปากกลัวนะครับ ไม่ได้เล่นเกมผีนานแล้วด้วยนะ They are watching you นะพวกมันมองผมอยู่นะ แล้วกูจะเงียบทำไมถ้ามันมองอยู่ ตอนนี้ก็รอโหลดกันไปก่อนนะ ดูจากภาพโหลดเนี่ยก็น่าจะเป็นพื้นที่ที่เราต้องไปโลดแล่นกันในวันนี้ กูเกาเล็บตรงเล็บตีนเสียงเข้าไมค์หรือเปล่าเนี่ย <laughs> คือมึงโหลดนานมาก ตอนนี้กำลังโหลดเรื่องเสียงอยู่นะ เอาไว้บิวกูโดยเฉพาะเลยเฮียมีเพลงครับ
Once this mansion was a place of joy and light.
ครั้งหนึ่ง
Its halls echoed with laughter.
อ่า
Its rooms were filled with warmth.
เออเหมือนแมนชั่นนี้มันก็เป็นที่ศูนย์รวมความสุขอะไรพวกนี้
But one fateful night, darkness took everything. A mistake was made.
แล้วก็ มี ความมืดเนี่ย มา
Greed took rot,
เอาทุกอย่างไปนะครับ
and a curse was born, binding its spirits to eternal torment.
มีความผิดพลาดเกิดขึ้นแล้วก็เกิดคำสาป
Legends speak of a creature born from the curse roaming these halls,
ก็น่าจะเป็นไอ
an entity of rage
ตัว ประหลาดเนี่ยแหละครับผม
guarding the past's darkest secrets.
เอามาสร้างความชิบหาย
The curse can only be broken through forbidden rituals hidden in ancient books scattered across the mansion.
อ๋อ เหมือนเราจะต้อง
Now, you are the chosen one,
หา อ่ากูไปเป็นผู้ ถูกเลือกนะครับผม
drawn here to uncover the truth and face the darkness.
เราเนี่ยเป็นผู้ถูก เลือก ให้ น่าจะ มาพังพิธีเขาหรือเปล่า
Will you break the curse or become another shadow in these halls? The choice is yours.
ตัวเลือกเป็นของเรานะครับ
<laughs>
ตลกอะไรวะเฮียกูไม่เห็นตลกเลยสงสัยมาเล่นมุกฝืนนะครับเมื่อกี้ อันนี้ก็ตู้สโอ้ยถนนนี้มันน่าขนลุกเหลือเกิน ตัวละครเราก็แพร่มออกมาเมื่อกี้นะ จริงๆเกมนี้มันเล่นได้หลายคนนะ จริงๆก็อยากชวนเพื่อนมาเล่นแต่ว่า มันเปิดเทอมแล้วนะ เพื่อนฝูงเขาก็ไม่ว่างไม่หาอะไรกันสักอย่างนะครับโหนี่กูเป่ากราฟิกกากมากนะ เชี่ยนี่คือภาพกากแล้วใช่หรือ กดคลิกขวานะเพื่อ turn on flashlight คือว่าเราจะมาจากจากเนื้อเรื่องนะ เราน่าจะมาเพื่อหยุดพิธีนะเป็นเผาหนังสือหรือเปล่าจากรูปที่เห็นนะครับผมผมอ่านไม่ทันนะ เพราะมันไวมากแล้วก็บางคำไม่รู้จักเลย เดี๋ยวเดี๋ยวกูเพิ่งกดเพิ่งกดย่องนะ มีเสียงอะไรเมื่อกี้ คือเราไม่น่าจะมาหยุดพิธีนะครับผม แต่ว่าเราสามารถเลือกได้ว่าจะจะแตกหรือว่าจะมาหยุดพิธีนั่นเอง แล้วมันก็หาใส่เราเมื่อกี้นะฮะ slow movement เสียงเนี่ย มันจะ ไอ้เชี่ยอ่านไม่ทัน เอาเป็นว่ามันน่าจะให้ stealth นะครับ กดเมื่อกี้กด shift เป็นการแบบว่าเดิน stealth อ๋อเนี่ยอีกามันก็จะ มันก็จะไม่โบยบินนะครับ ได้ไงวะไอ้เหี้ยแล้วเราเดิน อ๋อได้เลย อย่างนี้ได้ อย่างเงี้ย อย่างนี้ได้ไหม อ้าวก็ได้นี่ อะไรวะ เฮ้ยหรือว่าแล้วถ้าย่องอย่างนี้มันถือว่ามัน stealth หรือเปล่า แล้วย่องย่องแล้วกด shift ย่องกด shift ก็ ความเร็วเท่าเดิม ก็แสดงว่ามันน่าจะ มันน่าจะมี เอ่อ ความสามารถเดียวๆกันก็คือมัน stealth ได้นะครับผมมีเสียงพุ่มไม้อีกแล้ว แถวนี้สัตว์เยอะเหลือเกินเออกู stealth ก่อน stealth ก่อนนะครับ เมื่อกี้กูอ่านทิปมาว่า มันต้องย่องนะครับผม เราจะได้ยินเสียงผิวปากนะครับ ไม่รู้ว่าแม่งเป็นบ้าอะไรก็ สงสัยมันจะอารมณ์ดีของมันนะฮะ นี่น่าจะเป็นประตูของเอ่อแมนชั่นครับ หรือเขาเรียกว่าแมนชั่นนี่เป็น น่าจะเป็นคฤหาสน์ อ๋อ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 ไปแล้วนะครับ คอซีโร่ โอ้นี่มีหลุมศพด้วยนะ อันนี้จะเป็น จอห์นสมิธนะครับผม โดนัลด์สมิธนะครับ เดี๋ยว มันชื่อเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย จอห์นสมิธมันก็อาจจะ rebirth นะ อาจจะกดปุ่ม rebirth นี่มันเกม Roblox นะครับผม มันคงจะ rebirth มานั่นแหละ โอ้โห เห็ดแม่ใส่ซาว โอเคครับผม ของจริงจะเริ่ม ขั้นบันไดเฮียนี่มึง วิศวกรประเทศไทยหรือเปล่าครับเนี่ย โอ้เชี่ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยอ้าว อ้าว อ้าวอ้าวอ้าว เฮียอะไรของมึงวะ โอ้ย เฮ้ย มันบิวเฮียอะไรครับ ผมเก็บของได้ครับ โอเคเราเก็บแบนเดดมาฮะ เฮ้ยเฮีย เกิดอะไรขึ้นวะ ตัวละครเราตกใจนะครับ โอ้นี่กูเพิ่งเข้าบ้านมึงก็จัดเลยใช่ไหม
Welcome, mortals. You've dared to enter our domain. But now There's no turning back.
เขาบอกว่าไม่มีทางกลับแล้วนะมึงกล้ามากเดินเข้ามาในนี้
The darkness that surrounds you is just the beginning.
ความมืดรอบตัวเนี่ยมันแค่เริ่มต้นครับ
This mansion is alive, feeding off your fear.
คฤ หาสน์นี้มันมีชีวิตนะครับผม
You can't escape. Not now,
กิน ความกลัวเป็นอาหาร
not ever. Your fate is sealed.
หนีไม่ได้แล้วนะครับ
The more you struggle, the worse it gets.
โชคชะตาของเราก็คือ
You're one of us now.
ทำอะไรสักอย่างนะครับ กูอ่านไม่ทัน
<laughs>
<laughs> เราเป็นหนึ่งในพวกมันแล้ว โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย Find the เอ่อ candle นะครับผม หาเทียนนะครับ แล้วเราต้องน่าจะต้องจุดเทียนหรือเปล่า เออจุดเทียนครับ โอเค อันนี้จุดแล้วนะ โอเค โอเค จุดจุดก่อนครับ อ๋อ เดินไปใกล้มันจุดให้เลยใช่ไหม เดินไปใกล้ โอ้ยเฮียอะไรอ่ะ โอ้ย มันคุยออกมาครับ ไอ้เฮียอะไรวะ กูจุดแล้วครับ กูจุดเทียนแล้ว โอ้ย โอ้ย อะไรวะ Find the cursed candle and please uh, place it เออแปลว่าผมต้องหยิบ แล้วทำไมกูหยิบไม่ได้วะ หรือกูถือ bandage อยู่แล้วหยิบไม่ได้ กูถือ bandage อยู่นะครับ โอ้ย เชี่ยเจ็บนะครับผม โอเค เรา เราพอเล่นเป็นแล้ว ตอนนี้ เรา เราเข้าใจแล้วครับ เราเข้าใจแล้ว เราเข้าใจแล้วครับ เออ มึงก็ใจเย็นครับ จานมึงก็ไม่หมดบ้านสักทีนะเนี่ย <laughs> จานมึงก็ไม่หมดบ้านดิ อันนี้กูต้องเปิดก่อนด้วย โอ้ย แล้วมึงจะเอาไปเก็บไว้ทำไมนะ เอาเก็บมาก่อนนะ โอ้ย กูหัวแตกตายก่อน ยังไม่ทันเจอผีโดนจานเคกตายก่อนนะฮะ เชี่ย โอเค เล่มสุดท้าย เล่มสุดท้ายแล้ว ไม่ ไม่ เหลืออีกสองเล่มนะครับ แม่ง โอเค แต่มันก็จะสุดท้ายแล้ว โอ๊ะ เรียบร้อยครับ New Objective นะครับผม อ่าน Journal นะครับ โจ อ๋อ หนังสือนี่นะครับ กูก็หยิบแต่ bandage อย่างเดียว อ๋อ เรารอดชีวิตจากผีแล้วนะครับ โอเค เราควรจะไปดูชั้นบนนะฮะ กูถือ bandage ไว้ก่อนนะ มันฮิวได้ไหม กด E receive ยังใช้ไม่ได้ครับ เมื่อกี้เราไม่เสียเลือด น่าจะช่วง tutorial อยู่ ไปหาห้องนอนข้างบนกันนะครับ คือว่าไอพิธีเหี้ยนั่น เรา เรา เรามาทำพิธีใช่ไหม เรา เราไม่ใช่คนที่จะมาหยุดใช่ไหม คือว่าผมเขียนซับไว้ให้อยู่แล้วแหละฮะผม ท่านผู้ชมน่าจะหยุดแล้วก็อ่านได้ แต่ผมเนี่ยอ่านสดแปลสดนะครับ กูไม่รู้เรื่องก็คือไม่รู้เรื่องอยู่ตรงนี้นะ <laughs> เราไปรู้เรื่องอีกทีตอนตัดนะครับ โอเค กุญแจมันล็อกนะครับ เราต้องหากุญแจ ไม่ใช่ประตูมันล็อก เราต้องหากุญแจ อุ๊ย เราสามารถซ่อน ทำไมต้องซ่อน อยู่ในที่แบบนี้ มันก็คงจะต้องซ่อนนะครับ A clue about the keys ก็บิวไปเรื่อยครับผมจะไปสนใจมาก ฉันได้ยินเอ่อเมโลดี้ของพวกมัน มันเป็นทางเดียวที่จะ มันเป็น ทางเดียวที่จะเอากุญแจได้เอ่อเหมือนมันจะเล่นเพลงศักดิ์สิทธิ์ เหมือนเราต้องเล่นเพลงหรือเปล่าเนี่ย I I would hide it into the bath นะครับเขาเก็บไว้ที่ห้องน้ำนะ เพื่อให้มันปลอดภัย นี่หมายถึงกุญแจหรือว่าเพลงที่อะไรหรือเปล่า เพราะว่าผมแปลเนี่ยมันมีเกี่ยวกับเมโลดี้อะไรด้วยเมื่อกี้ คนอ่านซับก็รู้เรื่องกันไป ส่วนกูก็ต้องเดาก่อน นะขออภัยในความโง่ด้วย แต่ผมจะเขียนซับไว้ไม่ให้พวกคุณ ต้องมาโง่เหมือนผมอย่างแน่นอน เขาบอกว่า reborn we need you นะ ต้องการกูอะไรตอนนี้ โอ้ยเฮีย ฟ้าผ่าทำไมวะ โอเค ปิดไปก่อนเลยนะครับ มันเลือดเยอะจัดขนาดนี้ โอ้ candle เติมครับ candle เติม อย่าอย่าอย่า เล่นฟรีก็พอนะ อืมไอ้เหี้ย อืมแมงสาบไปสัตว์เอ้ย กูไม่ชอบเลยนะครับ กูเกลียดแมงสาบมาก สิ่งมีชีวิตทุกอย่างบนโลกมีไอ้เหี้ยเนี่ยแหละครับ top สิบ เลย top สิบ นี่ top top three ด้วย กูให้ top three ด้วยครับ ที่หนึ่งเลยดีกว่า กูให้ที่หนึ่งเลยดีกว่า <laughs> กูให้ที่หนึ่งเลยดีกว่า แม่งจะโดดใส่หน้ากูปะเนี่ยไอ้เหี้ย โอเคครับ อ๋อ นี่ไง เราต้อง play melody ใช่ไหม แล้วกุญแจมันจะโผล่มานะครับ หรือเหี้ยน่าจะพุ่งเข้ามานะครับ ไอสัตว์ถือของอยู่ bandage โอเค เมื่อเราเล่นฮาร์ปเนี่ย with the another player ก็คือกับผู้ผู้เล่นคนอื่นนะครับ กด F when you ทำไมมันเป็นกล้องแบบนี้วะ กด F เพื่อที่ start the melody นะครับ Complete the melody close นี่คือ คืออะไรอ่ะ คือต้องหากุญแจใช่ไหม หรือว่าผมต้องเล่นไปเรื่อยวะ เดี๋ยวผมว่าเราเดินไปตรงที่ เฮ้ย ผมเล่นพลาดเหรอ เฮ้ย กูซ่อนแถวนี้ได้ปะ อ๋อ เล่นใหม่ โอเคนะครับ โอเคนะครับ เราจะเล่นนะฮะ แล้วก็ค่อยๆไปนะครับ อย่าพลาดนะครับ อย่าพลาด อย่า อย่าเผลอมือเหมือนเมื่อกี้ กด F นะครับ Fuck หรือว่า Fantastic Four นั่นเองนะครับ แม่ง โอ๊ย เราเจอแล้ว อยู่ข้างล่าง เราเล่น Melody เสร็จแล้วนะครับ Get bedroom key นะครับ ไปหา เอ่อ ไปเอา เขาเรียกว่า กุญแจห้องนอน สัตว์เอ้ย เปิดแล้วนะไม่มีเหี้ยอะไรใช่ไหม เอาละครับกุญแจแกจุน หวังว่า มีเสียงด้านบนครับ อุ้ย มีเสียงเหมือนตัวเหี้ยอะไรเดินนะ โอเค objective ไป check out the music box นะครับ เราต้องมาดู music box นะครับ ซ่อนใต้เตียงไม่ได้ด้วยนะเตียงต่ำสัตว์ มี teddy bear ด้วยนะครับ โอ้ยเฮีย teddy เติมแม่งเอ้ยจะล่าผียังต้องเติมเกมอีกนะแม่งแต่ไม่เติมนะ มันเหมือนมันจะต้องถือไว้นะครับ แน่นอนว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว อ๋อไม่ใช่หมายถึง handle นี้น่าจะเป็น ตัวไขลานของมันนะครับ เราต้องหาตัวไขลานของมันนะเอ้ยเอานี่ไงอยู่ใกล้ซะด้วยปิดประตูแล้วปิดประตูก่อนนะ ปิดประตูก่อนกูจะได้ไม่ต้องมาหันมองนะครับ โอเคไขไปแล้วนะครับ ไขลาน เออ เออมีการนะ โอ้โหเยอะเลย ผมไม่ใช่แล้วครับ โอ้ผมนั่งก่อนนะฮะ stealth นะฮะ stealth mode ผมมีมือนะครับมีมือ มีมือมีใจนะครับมีมือมีใจ เฮ้ย อืม โอ้ยเชี่ยไม่ดีแล้วครับ ไม่ดีแล้วครับไม่ดีแล้ว ไม่ดีแล้ว มันจะปาของปะวะ มันจะปาของปะวะ มันไม่น่าจะปานะฮะ หรือกูต้องรอเพลงจบหรืออะไรเนี่ย โอ้ย โอ้โหตอนนี้ของคือ บอกได้เลยว่า โอ้ยเชี่ยมันมีตัวตนนะครับมือแม่งเดินมาข้างหลังผมดันตัวผมเมื่อกี้แล้วของแม่งก็ทะลุด้วยอ่ะ New Object นะครับ อ่านหนังสือ หนังหานะในนี้ It seems I need to I need some battery นะครับ เหมือนแบตกูจะหมดเหรอ อ่ะเก็บมา โหยมือโคตรใหญ่เลยนะครับหรือส้นตีนวะมันเป็นลิงเปล่าวะ คือลิงเนี่ยเท้ามันเหมือนคนนะครับถ้ามีคนอ่านนี่เนี่ยจะพลาดละมันแล้วแต่นายแล้วว่าจะตกลงกับไอ้สิ่งมีชีวิตนั่นยังไง แล้วก็คำสาปนั้นมันมีหนังสือสามเล่มที่ซ่อนอยู่อยู่ในพื้นที่นี้ฉันเจอแล้วเล่มหนึ่งแล้วก็เหมือนเขาซ่อนมันไว้เนี่ยที่ออฟฟิศของเขานะในที่ที่ปลอดภัย Objective เราก็คือ ต้องไปหา นั่นไงกูว่าแล้วออฟฟิศ ออฟฟิศมันอยู่ไหนวะเฮีย ไอ้เฮียไม่น่าใช่ห้องนี้ฮะห้องนี้มันล็อก เหยียดแม่แม่ง เอาสกูไม่ได้อ่านเลยนะครับเขาบอกว่า corridor นะ search clue about the office key นะครับผมแม่งแล้วเอาแล้วเริ่มเริ่มลิ้นแล้วลิ้นลิ้นเปลี้ยนะ corridor นี่มันคือประตูอะไรนะ corridor นี่มันมันน่าจะเป็นประตูหน้านะครับ ใช่ประตูหน้าปะวะผมก็พยายามพูดนะครับ ก็ต้องเข้าใจกันด้วยมาเล่นเกมแนวนี้เนี่ยเล่นคนเดียวในนอกจากเหงาแล้ว กูจะถือจานมาเพื่ออะไรวะ โอ้ยเฮียห้องนี้เหรอ stealth ก่อนนะครับห้องนี้เราไม่เคยเข้าอันนี้เป็นออฟฟิศเขาเหรอโอ้ยกูว่าใช่แล้วแหละฟ้าผ่าเงี้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้ย มึงก็เปิดไม่ได้เนี่ยไอ้เหี้ย What the fuck มันคือห้องไหนวะกูอ่านไม่ไม่ทันนะครับ กินกระป๋อง ไอ้ปลาทูมา กระป๋อง สามแม่ครัวอ๋อนี่ไงเหี้ยเพื่อที่เอ่อ to keep เอ่อเพื่อให้ออฟฟิศเนี่ยปลอดภัย ฉันซ่อนกุญแจไว้ในกล่องกล่องนี้ เฮ้ย เฮ้ย เชี่ย อ่าออฟฟิศมันอยู่ไหนวะออฟฟิศอยู่ออฟฟิศอยู่ฝั่งตรงข้ามเรา ออฟฟิศอยู่ฝั่งตรงข้ามครับ มันอยู่ชั้นล่างวะ เชี่ย แม่งมาแล้วนะครับแต่ว่ามันไม่มีตานะฮะเมื่อกี้ หามีแววไหมนะ กูเดินหาที่ซ่อนก่อนนะครับ เจอแล้วหนึ่งนะฮะที่ซ่อน ถ้ามาเดินมาใกล้ๆเนี่ยอาจจะมีสัญญาณอะไรบางอย่าง อ๋อเราต้องอ่านหนังสือนะครับอ่านหนังสือแล้ว มึงจะมาใฝ่เรียนใฝ่รู้ อะไรตอนนี้วะ มึงช่วยเก็บไปทีละเล่มแล้วก็ค่อยไปอ่านข้างนอกได้ปะ เขาบอกว่าเหมือนเป็นชื่อพืชนะครับอ่า off officinalis ไม่รู้อ่านถูกไหมนะผมไม่ใช่คนชอบปลูกต้นไม้ is a plant เป็นพืชชนิดหนึ่ง ที่สามารถรักษาคุณได้ในไม่กี่วิอุ้ยเฮียมีสควิดเกมด้วยอ้าวตรงนี้มี แม่งจะมาแน่เลยครับแต่ไอ้เหี้ย quest ไม่ได้กูถือ bandage แล้วไอ้สัตว์กูเอา bandage สู้ได้อะพันคอมึงอะอยู่ด้วยกันนะครับ เราจะ เราจะผ่านเรื่องนี้ด้วยกัน มันหมายถึงเล่มนี้ป่าวะความลับที่ซ่อนอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว We should check the camera. You need to collect all lens. โอ้โห เราจะ ใช้กล้องได้ก็ต้องมีเลนส์อีกนะครับ We should find three อะไรวะ red blue and green lens นะครับผมหาสีแดงสีฟ้าแล้วก็สีเขียวเลนเลนสีแดงสีฟ้าสีเขียว Where are this lens มันจะอยู่ไหนได้บ้าง กูเจอแล้วหนึ่ง กูจำได้ว่ามีสีแดงอยู่ข้างล่างนะครับตรงบันไดเลย มีสีแดงอยู่ข้างล่างตรงบันไดนะครับ แล้ว โอ้โหเราใกล้ไง โอ้เราชิดใกล้ไง กดชิปตลอดนะตอนนี้ผมกดชิปตลอดมาก ถ้ามึงเลี้ยวเข้ามาเนี่ยกูมุดใต้โต๊ะทันทีนะครับ ตอนนี้ตัวกูก็หายใจอยู่นั่นแหละ มึงวิดพื้นมาเหรอ อุ้ยเชี่ยมือนะครับมือ เฮ้ยมันเดินเข้ามาอัพเข้าครับ เข้าใจ เข้าใจอ่ะ เดี๋ยวเจอหาไม่เจอไม่เจอไอ้ควาย ใต้โต๊ะครับผมอยู่ใต้โต๊ะ ไอ้เชี่ยสีเขียวอยู่ไหนวะ สีแดงสีฟ้าเมื่อกี้เจอสีฟ้า เดี๋ยวลองลงไปข้างล่างก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะไปดูห้องนอน โอ้โหเสียงหายใจโคตรดังนะครับไม่ได้ยินเลยว่ามันไปทางไหนแล้ว เดี๋ยวเราเราต้องย่องไปนะครับ เหยียดแม่ raptor นะฮะ Velociraptor ไอห้องเฮียนี่ซ่อนไม่ได้นะครับ โอเคไม่มีนะไม่มีไม่มีกูกลับ กลับกลับฮีกลับกลับ กลับฮีกลับกลับครับ โอ้ยเฮีย broken wall เอาอื้อหือนี่มันจานนะฮะแม่งผิดสูตรเลยอะ เดี๋ยวรอมันขึ้นมาอีกรอบดีกว่าว่ะ เฮียแล้วโอ้โหเดี๋ยวแม่ง แม่งจะคุ้มไหมครับ ท่านผู้ชมคิดว่าคุ้มไหม โอ้ย เชี่ยแบตเตอรี่ก็ต้องใช้นะฮะ ไอสัตว์แบตจะหมดนะฮะ ไปเติมก่อนเติม โอ้ยแต่มันเดินไปไกลว่ะ มันเดินไปไกลนะฮะ เฮ้ย ผมว่าลง ลงได้นะลงได้ ลง เก็บเลนแดงแล้วนะ มันอยู่ด้านนอกมันอยู่ด้านนอก เลนเขียวอยู่ห้องนี้ป่าวะ เลนเขียว เลนเขียวไม่อยู่ไอ้เหี้ยเลนเขียวอยู่ไหนวะ เลนเขียวน่าอยู่อีกฝั่งนึงวะ อุ้ยแต่มันมาแล้ววะ เชี่ยมมาแล้วครับ มาครับ เราไปที่ซ่อนอยู่ฝั่งซ้ายนี่นะ อุ้ย มันเดินอยู่ตรง มันเดินอยู่ทาง หลังประตูนี้นะ โอเคเราไปดูฝั่งนี้กันนะฮะ โอเคผมว่ามันน่าจะอยู่แถวนี้ ถ้าไม่อยู่แถวนี้กูว่า กูว่าเหนื่อยฮะ หรือถ้าไอ้เหี้ยมันอยู่นอกบ้านปะวะมันเลยเปิดประตูหน้าบ้านให้อ่ะ ไอ้เหี้ยไม่ใช่ดิในนี้กูไม่เห็นนะครับมันอยู่นอกบ้านไอ้สัตว์เลนน่ะเลนอยู่นอกบ้านแน่เลย อุ้ยแย่แล้วมันใกล้แล้ว ชิดใกล้นะฮะ เลี้ยวไหมครับ คุณผู้ชมคิดว่ามันเลี้ยวไหมครับ มันเลี้ยวครับเข้าครับ ปิดไฟ เพราะว่าเปลืองแบตนะครับแปะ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 ไอ้ควายตาบอดไม่รู้เรื่องอะดิ <laughs> เป็นเพื่อนเล่นเลยสัตว์ไอ้เหี้ย หรือมันอยู่ในห้องน้ำวะ ไปดูห้องน้ำก่อนปะ เดี๋ยวมันขึ้นห้องบนเราไปดูห้องน้ำกันนะครับ มึงขึ้นบนหรือยังอะ โอเคไม่น่าไม่น่าขึ้นบนมันน่าจะเดินไปฝั่งห้องน้ำฮะ โอเคโอเคอันนี้อันนี้มันน่าจะขึ้นข้างบนแล้วปะ มันน่าจะขึ้นข้างบนแล้วปะ โอเคมันขึ้นข้างบนแล้วครับอันนี้มันขึ้นไปข้างบนนะฮะ ไปดูห้องน้ำก่อนนะครับ มีปะวะไอ้เหี้ย ไม่มีเลยมีแต่แบตไอ้เหี้ยเติมแบตก่อนได้ไหมแบตเติมไม่ได้ตรงนี้ซ่อนได้นะ เราเราไปข้างนอก ไปข้างนอกไปข้างนอก แสดงว่าอยู่ข้างนอก อยู่ข้างนอกเหี้ยมันคงจะเจออยู่หรอก สัตว์เอ้ย เปิดประตูนี้นะครับทะลุได้ โอ้ย อันนี้หรือเปล่าอยู่แถวนี้หรือเปล่า ไอสัตว์เปิดไงวะเนี่ย โอ้โหเย็ดแม่ไอ้เหี้ยชิดใกล้มาก มันไม่ได้อยู่ข้างนอกว่ะ คือมันอยู่ข้างนอกมันก็หาไม่เจอครับถ้าเป็นอย่างเงี้ย อันนี้เป็นหน้าต่าง โอ้โห มันลงมาข้างลงมาแล้วด้วยอ่ะ อ้อมไปเข้าฝั่งห้องน้ำดีกว่าวะ อ้อมไปเข้าฝั่งห้องน้ำดีกว่าวะ ทำไมมันร้องอ่ะ ทำไมมันร้องวะ เฮียมึงร้องทำไมวะไฟฉายไม่โหลดเลยอ่ะคืออะไรวะเลนอยู่ไหนวะเฮีย ช่วยกูด้วยไอ้เฮียมันอยู่ไหนวะ เอาเฮียอยู่นี่นี่เองเจอแล้วครับ สัตว์เอ้ย โอเค เราได้แล้วนะครับ เอามาใส่กล้องนะครับ สามเหลี่ยมคือเก้า สี่เหลี่ยมคือเจ็ดมันต้อง O สามเหลี่ยมแล้วก็สี่เหลี่ยมใช่ไหม O คือศูนย์ O คือศูนย์ ศูนย์เจ็ดเก้านะครับ ศูนย์เจ็ดกับเก้านะครับศูนย์เป็น O ศูนย์คือ เอ่อศูนย์ เจ็ดเก้า เฮ้ยสามเหลี่ยมเป็นเก้าดิศูนย์เก้าเจ็ดนะครับ เอาเฮียแล้วไง มันทางไหนวะเนี่ย เลี้ยงซ้ายก่อนแล้วกันนะครับ เฮียเลี้ยงซ้ายแล้วถูกซะด้วย นี่คือ Curse Book นะครับหนังสือคำสาปที่เรามาหา we should get this เอ่อ the book แล้วก็ไปที่ห้อง เราน่าจะไปต้องไปห้องห้องทำ ห้องคำสาปที่อะไรนะครับแต่ว่าเดี๋ยวมันจะมาละ เดี๋ยวต้องเอาหนังสือไปวางเพื่อทำ พิธี นะครับผมน่าจะเป็นเอ่อ สักอย่างหนึ่งไอ้เหี้ยไม่แบตปิดก่อน เอาหนังสือใส่ โอ้ตลกครับ อ่านหนังสือฉันเจอตัวเองที่เอ่อ basement นี่น่าจะเป็นห้องใต้ใต้ดินนะครับ เหมือนเหมือนเขาจะหนีปีศาจ ลงมานะครับ แล้วก็ทิ้ง curse book ไว้ แต่ก่อนอื่น กูรู้แล้วครับ ขึ้นเตือนอยู่แล้วแหละ ก่อนอื่นหาแบตก่อน เจอแล้วไอ้เหี้ย ขอบใจ ไอ้เหี้ยแล้วถ้ากูวิ่งหนีมาแล้ว แบบว่า วิ่งหนีมาแล้วมากดโดนหมีนี่กูแตกเลยนะครับ โอเคเราไปประตูนี้ครับ เฮ้ย โอเค ค่อยๆย่องไปนะครับ ค่อยๆย่องไป เราเอาชัวร์นะครับ เราเอาชัวร์หนังสือนะครับ เมื่อกี้เมื่อกี้เราได้มาเล่มหนึ่งแล้วใช่ไหม curse น่าจะมีสามเล่ม เย็ดแม่หน้าลงชิบหาย อ้าวน้ำท่วม โอ้ เราต้องขยับ โอ้ ยังไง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 แตกไหมแตกไหม แล้วก็มีเสียงคนเขาเขาเรียกว่าแรปอยู่นะครับ เย็ดแม่แล้วไง แต่ว่า